เลือดปนออกมากับปัสสาวะ นั่นอาจจะบ่งบอกถึงความผิดปกติของทางเดินปัสสาวะบางอย่าง
อาจไม่สวยไม่เลิศเลอ แต่ฉันมีความจริงใจ ให้เธอ
เรื่องเยี่ยวๆที่คุณต้องใส่ใจ มันคืออย่างนี้ สีของปัสสาวะเนี่ยนะมันบอกได้ถึงหลายอย่างเกี่ยวกับร่างกายเรา ถ้าปัสสาวะของเราสีใสหรือเหลืองอ่อนๆ อย่างนั้นแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยร่างกายเรามีน้ำเพียงพอเราดื่มน้ำพอ แต่ถ้าเกิดสีเริ่มเป็นเหลืองเข้มปุ๊บ แปลว่าเริ่มแสดงถึงอาการที่เราอาจจะร่างกายขาดน้ำ อันนี้ถ้าเหลืองเข้มขึ้นอีกจนกระทั่งเป็นสีส้ม แปลได้2อย่าง คือร่างกายขาดน้ำเยอะมาก หรือที่น่ากลัวกว่านั้นคือน้ำดีเนี่ยมันปนออกมา กับปัสสาวะของเรา ปรึกษาแพทย์ด่วนนะฮะอย่างนี้ สุดท้ายถ้าปัสสาวะเป็นสีชมพูหรือสีแดง อันดับแรกคุณต้องเช็คเลยว่าคุณไปทานอะไรที่มันเป็นสีแดงจัดหรือเปล่า มันอาจจะปนมากับปัสสาวะก็ได้ นะฮะ แต่ถ้าไม่เช่นนั้นมันมีความเป็นไปได้ว่าเลือดปนออกมากับปัสสาวะ นั่นอาจจะบ่งบอกถึงความผิดปกติของทางเดินปัสสาวะบางอย่าง อาจจะเกิดที่ท่อไต อาจจะเกิดที่ตัวไต อาจจะเกิดที่ท่อปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นใส่ใจสุขภาพต้องใส่ใจปัสสาวะด้วย อย่าลืมนะครับ ด้วยความหวังดีจากใส่ใจกินอยู่เป็น สวัสดีครับ